สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ครับ พอดี ชาวบ้านมาเกี่ยวหญ้าครับ หน้าบ้านครับ เขาเลยถามว่า เป็นไรไหมก็บอกว่าไม่เป็นไรครับ สวัสดีตอนเช้านะครับ เช้าวันที่ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ หรือเปล่า วันนี้เป็นวันเลือกตั้งนะครับ วันนี้ก็ คงจะ ไม่ไปทำงานนะ หยุดงานนะครับ เนื่องจากว่า เราวิ่งงานงานเหมา สามไร่เสร็จพอดีครับ ดินก็หมดพอดี จังหวะมันได้ครับ ก็เลยย้ายรถ ไปลงที่ที่เก้าไร่อุดวางท่อ กาฟิลก็ได้เข้าบ้านครับ โอ้ รถหล่อมาจากไหนเนาะคันนี้ คันนี้เอ่ออะไรเนี่ย มาจากทางไหนเนาะ ไม่เคยเห็นคันนี้นะ รถมาจากทางไหนนน ไม่เคยเห็นครับ สำหรับเช้าวันนี้ภารกิจแรกก็ ถ้า เด็กมาทำงานก็จะให้ยัดกันชนตัวนี้ขึ้นเลย แต่ผมคิดว่า น่าจะ เขาก็น่าจะไปเลือกตั้ง สายๆก็คงจะมานะครับ จะให้เอาผ้าใบตัวนี้ใส่กลับเข้าไป แล้วก็ ลองเอากันชนตัวนี้ยัดเข้าไปดู นะครับ ส่วนไอตัวกันชนยกได้เนี่ย ต้องรอนะครับ รอวายสายไฮดรอลิก แล้วก็วางถัง วางถังไฮดรอลิก มันจะเป็นเหมือนคล้ายๆตัวยิง หางรถเกี่ยวข้าวอ่ะเนี่ยถังมันต้องวางอยู่ตรงนี้ครับ ข้างๆถังน้ำมันเนี่ยมันต้องวางอยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็วายสายไปสี่เส้น วิ่งไปนู่นสี่เส้น นะครับ มันเป็นเรื่องที่ต้องใช้สมองเยอะผมก็เลย มันต้องใช้เวลาหน่อยเวลาผมทำอะไรนะครับ <laughs> มันมันจะทำปุบปับเลยก็ไม่ได้เนาะมันต้องใช้สมองก่อน ถ้าเกิดสมองไม่เดินหรือว่า อารมณ์ไม่พาไปเนี่ย คือจะเป็นการยากมากสำหรับการทำงานของผม แต่ถ้าวันไหนที่นั่งอยู่แบบ คิดได้ปุ๊บทำเลยมันจะเป็นซะอย่างนั้นนะครับ ไม่รู้เหมือนกันนะ บทจะทำก็ทำซะแต่บทจะแบบว่างๆก็ไม่ทำครับนึกได้ก็ไม่ นึกได้ก็ไม่ทำ มันโอ้ไม่รู้ตัวเองเหมือนกัน มันนึกอะไรไม่ออกอ่ะเหมือนยกขึ้นไปแล้วก็ต้องยกลงมามันนึกไม่ออกเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปบอกเขาอ่ะมาเกี่ยวเอาเอาให้หมดเลย คือคือว่าเอาให้มันเหมือนรถ เอามันเหมือนเลย <laughs> บ่ได้แพงหรอกครับ โอ้โหวิ่ง วิ่งชิวๆเหมือนลานบ้านเลย สวนเลนกันไปสวนเลนกันมา นอนหงนี่สั่งให้มาล้างรถแล้วครับ วันนี้ก็น่าจะได้มาล้างรถตัวเองนะหลังหลังจากที่ไปนอนบอดี้นะ หลายวัน ก็ ผ้าใบตัวนี้ก็จัดให้ตามคำขอครับ หลังเก๋งทั้งสองข้าง โอ้โหดูยางสิครับ อ่าไม่แนะนำนะครับยางไซมิดเนี่ย ยี่ห้อนี้ไม่แนะนำนะครับ คือเส้นยางยังเหลืออีกเยอะเลย ลายยาง แตกหมดแล้วมันเป็นยางที่แข็ง แล้วก็เวลาเหยียบอะไรนิดๆหน่อยๆจะปิแตกอย่างนี้แหละครับ รอบไปหมดเลยเป็นอย่างนี้รอบเลย เนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นเฉพาะรถผมนะ รถใครที่ใส่ก็เป็นหมด อ่าเขาเรียกว่า ยางไม่มีความเหนียว เนื้อยางไม่ดี คือเหยียบก้อนหินนิดเดียวอ่ะถ้าเป็นยางพวกบิสโตนดีสโตน ไม่เป็นอะไรนะแต่ไอเนี่ยออกอาการครับนี่นี่ ปริแตกรอบเส้นยางไปหมดเลยเนี่ย จะเป็นร้าวไปหมด ผมก็โอ้โห นึกว่ามันถูกเส้นละสามพันอ่ะ แต่ที่ไหนได้มันไม่ได้ถูกครับมันแพงนะเนี่ยถ้ายางเป็นแบบเนี้ย ถือว่าเราเสียโดยใช่เหตุเสียเปล่า ราคาน่าจะอยู่สักเส้นละพันห้ายางใหม่ถ้ากากขนาดนี้ นะผมขอโจมตีเลยไอ้ยางยี่ห้อเนี่ย กากมาก ยี่ห้อกากมาก ไม่ผ่านครับ เป็นทั้งทั้งรถผมอ่ะ ทั้งรถนอนงอ่ะเป็นหมดทั้งสองคันเลยรถตอนผมขับก็เป็น นึกว่าแต่ไอ้พวกเด็กเอาไปเบียดพวกขอบอะไรสักอย่าง เป็นหมดครับ อ่าบอแบงค์ ไปสับยางเข้าไปแล้วไอ้เส้นที่มันแตกอ่ะมันอยู่เส้นข้างใน ยี่ห้อไม่ผ่าน ไม่ผ่านนะ เดี๋ยวบอแบงค์มาจะให้ล้างรถอีกฝาท้ายยังไม่ล้าง วันนี้ภารกิจก็คือ น่าจะทำกันชนใส่คันนี้ ทำให้เสร็จเลย ไม่ใช่กันชนตัวยกได้นะน่าจะเป็นกันชนธรรมดา ไอตัวข้างหน้าตัวนั้นอ่ะผมซื้อมา หมื่นเจ็ด ไอตัวยกได้ซื้อมาสองหมื่นห้า เนี่ยตัวเนี้ยผมซื้อมาหมื่นเจ็ดครับ กันชนตัวนี้ ล้างแล้วเงาเงาสุดๆเลยครับโอ้โหเห็นสภาพตัวเองเลย พูดกล้าพูดได้เต็มปากเลยว่าไม่มีที่ติเลยครับ พวกไฟพวกอะไรยังใสๆอยู่เลย อันนี้ยังไม่ขัดนะ ยังไม่ขัดดีนะเนี่ย พวกอย่างเงี้ยมันออกได้อีกนะครับยังไม่ขัดนะครับ เป็นกันชน ฮีโน่หน้ายักษ์ ตัวนี้ แต่มาพอดีกับไอ้รุ่นนี้ งง ใส่ได้เฉยเลย จับเทียบแล้วหล่อมาก ก็เลยจะยัดขึ้นไปก่อน จับยัดขึ้นไปก่อนรอโครงการ ตัวกันชนยกได้ นะครับ วันนี้นัดกับพี่ตินนะครับรถดำสวยๆจารัด ว่าจะไปดูแบ็คโฮ ที่เมืองแปดริ้ว มาร์คทู นะครับ นัดกันไว้แล้ว ผมว่าจะเลือกตั้งก่อน แล้วก็ ไปหาพี่ติน ถ้ามันไปถึงค่ำก็คงจะนอนที่นู่น แล้ววันต่อมาก็คงจะไป นะ ก็ลองดูครับว่าเราจะ ไปแล้วมันจะค่ำมืดหรือเปล่า แต่เป้าหมายจริงๆอ่ะว่าจะไปดูรถที่ เอ่อ ลาดหลุมแก้ว แต่เขามัดจำตัดหน้าไปก่อนหนึ่งชั่วโมง มาร์คทูเหมือนกันครับ ก็เลย โอ้โห หมดเลยครับ เอาเป็นว่า คลิปนี้ น่าจะเป็น คลิป บอกรายละเอียดเกี่ยวกับวันเลือกตั้งแล้วกันนะ คือ ใช้สตินะครับในการกากบาท หวังว่าทุกคน คงมีสติในการกากบาท ไม่ระบุว่าต้องพรรคไหนคนไหน ต่างคนต่างมีความคิดเป็นของตัวเอง ชอบคนไหนกาคนนั้นชอบพรรคไหนกาพรรคนั้นนะครับ ผมคนหนึ่ง ที่มีความคิดเป็นของตัวเองนะครับแต่ไม่บอกว่าผมจะกาพรรคไหนเบอร์ไหน ทุกคนย่อมมีเก็บไว้ในใจหมดแล้วครับอนาคตของของพวกเราอนาคตของรุ่นนี้อนาคตของตัวนี้ อนาคตของ เลือกในสิ่งที่มันจะเป็นประโยชน์ ต่ออาชีพ ตัวของตัวเรา เราทำอาชีพแบบนี้คุณรู้สึกว่าพรรคไหนมีนโยบายที่เอื้อให้กับอาชีพนี้ ไม่เอาเปรียบ ไม่ส่งเสริมคนที่ใช้อำนาจโดยผิดกฎหมาย มารังแกพวกเรา อ่ะเราก็ไปเลือกคนนั้น ให้เขาไปปราบคอร์รัปชันปราบผู้มีอำนาจมืด นะ พวกเราทำมาหากินโดยสุจริต นะครับ ไม่เบียดเบียนใคร หาเช้ากินค่ำเหมือนกับพวกท่านทุกๆคน ผิดแต่ว่าพวกผมเกิดมาจากรากหญ้าติดดิน ยากจนต่ำต้อยนักหนา พวกท่านเกิดมาบนกองเงินกองทองมีอำนาจ วาสนาอำนาจบาตรใหญ่ จงมองลงมาเถอะครับ ดูอาชีพพวกนี้ แล้วก็โปรดซะว่ารถที่พวกเราแต่ง เติมสีสันให้พวกท่านได้เห็น ถือซะว่ามันเป็นหน้าเป็นตาของจังหวัดเป็นสีเป็นสันของประเทศไทย นะครับ อย่าให้ ใครที่มีอำนาจอยู่ในมือมารังแกพวกเราเลยนะครับมองลงมาเถอะครับ คุณได้มาจังหวัดนี้มาเห็นรถแบบนี้คุณก็ต้องได้ดู ได้ทักได้ท้วงกันสักนิดสักหน่อย ว่าเออจังหวัดนี้มันมีรถลายแบบนี้เหรอมีรถแต่งขนาดนี้เหรออย่างนั้นอย่างนี้มันไม่ตายหรอกครับให้เขาวิ่งไปเถอะครับ รถบัสก็ยังมีแบบนี้นะครับก็ยังอยากจะพากันนั่งรถคันไหนสวยๆแย่งชิงกันขึ้นไปนั่งรถบัสรถทัวร์นะครับ รถหกล้อดินเราก็มีหัวใจเหมือนกันนะครับ เราแต่งเราเติมสีสันมันก็เป็นเครื่องมือทำมาหากินของพวกเรานะครับ ของพวกผมของพวกคุณของพวกท่านท่าน คุณอย่ามองว่าพวกผมทำแล้วมันไปเบียดเบียนใคร รถแต่งมันไม่ได้ฆ่าคนครับ รถแต่งเนี่ยมันยิ่งทำให้คนที่เขามองลงมาดูเนี่ยเขาสดชื่นหัวใจ จอดไฟแดงเขาก็ได้ดูมีอะไรได้ดูได้เห็นนะครับอืมเออคันนี้เป็นอย่างนั้นคันนั้นเป็นอย่างนี้ นะครับ ฝากด้วยนะครับถ้าคลิปนี้ไปถึงผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย ถ้ามันไม่ถึงยังไงก็แชร์มันไปให้มันถึงซะให้เขาได้ฟังกันนะครับ ขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชม นะครับหวังว่า ทุกๆท่านคงใช้สตินะครับในการ กากบาท นะครับ ขอบคุณนะครับฝากกดไลค์ด้วยนะครับผม